อิสราเอลโดนหนัก เยเมนถล่มสนามบินเทลอาวีฟเละ สหรัฐแค้นแทนโจมตีเยเมน 12 รอบเลย วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ศึกทะเลแดงขยายสู่การยกระดับปิดล้อมทางอากาศต่ออิสราเอลแล้วนะคะ เมื่อเยเมนรุกหนักถล่มสนามบินเบนกูเรียนที่เทลอาวีฟซึ่งเป็นศูนย์กลางการบินนานาชาติของอิสราเอลสหรัฐแค้นจัดค่ะส่งบินรบโจมตีเยเมนกว่า 12 ครั้งแต่ทางการเยเมนสาธารณสุขบอกว่าประชาชนบาดเจ็บ 14 รายไม่มีการเสียชีวิตแต่บ้านเมืองยับเยินคือถล่มหนักเหมือนกับที่อิสราเอลถล่มกาซานั่นแหละ กองทัพเยเมนประกาศจะทำให้น่านฟ้าอิสราเอลเป็นเขตห้ามบิน กำหนดเป้าหมายแรกที่สนามบินเบนกูเรียนเพื่อตอบโต้การรุกรานที่เพิ่มมากขึ้นต่อเยเมนและในฉนวนกาซา โฆษกกองทัพเยเมนนะคะ หนุ่มหมวกแดงคนเดิม นายพลยายาซารีออกมาแถลง ว่าการปิดล้อมทางอากาศครั้งนี้จะดำเนินการด้วยการโจมตีสนามบินของอิสราเอลซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งสนามบินนานาชาติและสนามบินทหารในขอบเขตทั่วเขตยึดครองจะกลายเป็นเป้าหมายหลักในช่วงนี้ และเปิดฉากโดยโจมตีสนามบินเบนกูเรียน ประสบความสำเร็จทำให้การบินต้องหยุดชะงักสายรถไฟก็ต้องหยุดเดินผู้โดยสารและชาวอิสราเอลอลหม่านนะคะล้านกว่าคนต้องหลบหนีไปพึ่งศูนย์พักพิงวุ่นวายตัวฝั่งอิสราเอลมีคนบาดเจ็บแล้วค่ะเพราะว่าตกอกตกใจเพ่นไปหาที่พักพิง โฆษกกองทัพเยเมนยังเรียกร้องให้สายการบินระหว่างประเทศทั้งหมด คำนึงถึงแถลงการนี้ตั้งแต่เวลาที่ประกาศและการเผยแพร่และขอให้ยกเลิกเที่ยวบินทั้งหมด ไปยังสนามบินที่ตั้งอยู่ในดินแดนของอิสราเอลซึ่งยึดครองปาเลสไตน์อยู่ เพื่อปกป้องสุขภาพของเครื่องบินและพนักงานของสายการบินงานนี้ไม่ขู่แค่อิสราเอลขู่ ประเทศอื่นๆที่ส่งเครื่องบินมา งานนี้เหมือนเตือนว่าเจอลูกหลงแล้วอย่าหาว่าไม่บอกสื่ออิสราเอลรายงานว่าขีปนาวุธของเยเมนที่ตกลงมาห่างจากสนามบินเบนกูเรียน 200 เมตรเมื่อวันอาทิตย์แต่เทอร์มินอล 3 ได้รับความเสียหายรถไฟผ่านสนามบินต้องหยุดวิ่งสายการบิน 5 ประเทศประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปถึง 8 พฤษภาคม เพราะกังวลการโจมตีของเยเมนว่าอาจจะเกิดขึ้นได้อีกสามารถเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลที่วางไว้ถึง 3 ชั้นได้ จากไอออนโดมสู่แอโร3และระบบทาร์ดของสหรัฐ ทั้งหมดไม่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของเยเมนได้ หลอนสิคะปันนี้ ครั้งนี้ปิดไม่มิดนะคะ ภาพหลุมขนาดใหญ่ ภาพการเร่งกลบและความเสียหายของเทอร์มินอล 3 ทำให้คนอิสราเอลขวัญหนีดีฝ่อที่สำคัญเครดิตยับเยินค่ะงานนี้ เสียความเชื่อมั่นจากคนอิสราเอลและต่างชาติอย่างยากจะกู้คืน